เราจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูกันนะสำหรับงานแสดงดนตรีท่ามกลางขุนเขาแล้วก็อากาศหนาวครับในฤดูหนาวนะ เรามาดูบูธของโชว์รูม TNR Harley Davidson of พิษณุโลกมาทั้งเวสป้าเนาะแล้วก็มาทั้งขับเฮาส์เลยนะ ก็เอาของมาโชว์เต็มที่เลยนะ แล้วก็เอา Royal Alloy มาด้วยนะ แล้วก็ Royal Enfield เนาะแล้วก็เอารุ่นใหม่มาด้วยนะ เจ้า Guerrilla 450 นะโมเดลใหม่ที่เพิ่งเปิดตัว ไปดูบอลลูนกันครับทุกคนบอลลูนกำลังขึ้นเลย สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ ซิ่งกับชายพาเที่ยวครับ วันนี้เราอยู่ที่งานนี่ครับ foodfin พิษณุโลกนะครับ เห็นป้ายไหมครับ แสงกำลังเข้าเลยนะ เราอยู่ท่ามกลางขุนเขาหินปูนที่เนินมะปรางบ้านมุงจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้มาถ่ายบรรยากาศให้ได้รับชมกันนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยทางโชว์รูม Royal Enfield พิษณุโลกแล้วก็ TNR Harley Davidson พิษณุโลกเนี่ยเขามาจัดบูธเอารถมาแสดง test drive ให้ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาถ่ายบรรยากาศให้รับชมกันนะ เห็นเขาบอกว่าตอนค่ำๆเนี่ยจะมีบอลลูนขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูกันนะสำหรับงานแสดงดนตรีท่ามกลางขุนเขาแล้วก็อากาศหนาวครับในฤดูหนาวนะ บรรยากาศจะดีแค่ไหนติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณลานเบียร์นะ แล้วก็มีของขายร้านค้าเยอะมากเลยนะสำหรับงานนี้ครับ แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่างานแสดงดนตรีหน้าหนาวอ่ะจะจัดกันหลายที่มากๆเลยนะ ที่บ้านมุงเราเนี่ยก็เป็นแลนด์มาร์คเป็นหมุดหมายหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกเหมือนกันนะ แล้วก็เขาพยายามจัดกันมาหลายปีแล้วนะ ก็พัฒนางานมาเรื่อยๆ จนตอนนี้งานมันเริ่มใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกปีแล้วครับ เดี๋ยววันนี้พาเดินชมเก็บบรรยากาศกันนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะมีปิดเสียงเยอะหน่อยนะ เพราะว่าอาจจะมีเสียงเพลงดนตรีเข้าเยอะ เราก็กลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศแล้วก็งานนี้นี่ห้องน้ำเยอะมากเลยนะทุกคน เขามีห้องน้ำของเทศบาลนครพิษณุโลกมาบริการด้วยนะ เป็นห้องน้ำเอกชนรถห้องน้ำครับ แล้วก็ห้องน้ำของลานแคมปิ้งก็มีห้องน้ำเยอะจริง ๆ
นี่
อะไรครับน่ะ
นี่
อะไรอ่ะ โอ้มัน โอ
ใครเคยดูชิน้จัง ใครเคยดู โดเรมอนสาวๆแม่บ้านเขาจะชอบกิน
โอ
แต่เขาจะแอบซื้อเพราะว่ากินแล้วมันดด
้ แล้วก็จะบอกว่าของกินที่เนี่ยคือนอกจากจะมีของผู้จัดงานเนาะร้านค้าแล้วก็มีคาราวานพวก food truck นะที่เหมือนเขาแบบว่าไปออกอีเวนต์แบบนี้โดยเฉพาะเยอะมากเลยนะแล้วเดินเดินเนี่ยเจอหลายร้านเลยนะไม่ว่าจะเป็นป๊อปคอร์นกาแฟสดอย่างคุณเชอรี่เมื่อกี้ก็อาหารพื้นๆมากเลยนะ มันปิ้ง <laughs> น่าตื่นใจดีครับตื่นตาตื่นใจดีเพราะว่าเวลาเราออกมาพื้นที่เนาะเราก็จะเจอแบบว่าพวกเมนูอาหารแปลกๆพื้นถิ่นที่แบบว่าเราอาจจะหากินที่ไหนไม่ได้ กาแฟเฉพาะทางอะไรอย่างนี้ต่างๆนะ น่าสนุกดีครับ บริเวณด้านหลังเรานี้จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านและข้างเวทีนะครับ เรากำลังจะเดินทะลุออกไปตรงทางเข้านะ คนเยอะมากๆแล้วก็บรรยากาศดีด้วยครับตอนนี้เริ่มเย็นละบรรยากาศหน้าหนาวเนาะ มวลอากาศมันไม่ร้อนเท่าไหร่ครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณขายเสื้อด้วย มีคนเอาของ handmade ของสะสมมาแลกขายแลกเปลี่ยนกันเยอะครับ บ้านมุงแคมป์เนี่ยเขาเป็นลานกางเต็นท์ที่มีชื่อเสียงของบ้านมุงเนินมะปรางอยู่แล้วอีกที่หนึ่งนะ เนี่ยจะสังเกตจำได้ไหมโดมสามหลังหลังคาสามหลังเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากเลยครับ ปกติที่นี่ก็เป็นลานกางเต็นท์ที่ชื่อดังอยู่แล้วของบ้านมุงอยู่แล้วนะเนินมะปราง พอมาจัดงานดนตรีแบบนี้ก็จะยิ่งดูคึกคักมาดูมีสีสันนะ แล้วก็คนเยอะมากๆเลยคนก็มาจากหลายทั่วสารทิศเลยครับ อ๋อ มีบูธของรถยนต์มาจัดแสดงด้วย เราก็เดินมาถึงบูธของ TNR Harley Davidson พิษณุโลกนะวันนี้ก็มาเปิดบูธกันที่งาน foodFin ด้วยนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยเข้ามาแล้วโอ้โหเห็นแบบนี้เอามาหลายรุ่นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน เป็นไงบ้างครับน้องออมวันนี้มีคนเข้ามาดูเยอะไหม
เรื่อยๆครับพี่เรื่อย
แต่ตอนนี้งานกำลังจะเริ่มแล้วนะเดี๋ยวคงมีคนเข้ามาดูรถเยอะแน่ๆเลย วันนี้เอามาทั้งหมดกี่รุ่นเอ่ย
ๆวันนี้เอามา3รุ่นครับพี่
เอามา3รุ่นใช่ไหม
ก็ได้มีไนเตอร์ครับ Street Glide ครับผมตัวใหม่
Street Glide ตัวใหม่โอ้ตัวนี้เป็นโฉมใหม่เลยนี่
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็รถคิงครับพี่
อ๋อแล้วก็รถคิงอ๋อ
ครับ
เอามาโชว์3รุ่นรู้สึกว่าจะเป็น3รุ่นสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือใครสนใจนะครับก็มาลองคร่อมได้นะมีแบบว่าให้ลองคร่อมแล้วก็สนใจติดต่อไฟแนนซ์หรือว่าอยากจะซื้อเงื่อนไขพิเศษอะไรก็เดี๋ยวคุยกับน้องออมได้เลยนะ
ได้ครับ ได้ครับ
อันนี้ก็คืออยู่ไปเรื่อยๆจนจบงานเลยไหมครับ
ก็จะ move ตอนช่วง4 ทุ่มครับพี่
อ๋อโอ้ก็อยู่จนดึกเหมือนกันนะเพราะว่างานก็เที่ยงคืนก็เลิกแล้ว5 ทุ่มก็คนก็ค่อยๆออกอะไรอยู่แล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ใครสนใจฮาร์เลย์นะครับติดต่อที่น้องออมได้เลยนะเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้ในคลิปครับ
ครับผม
มีเซลป้อนะครับมาคอยให้บริการอยู่นะอันนี้ก็มาเปิดบูธเนาะอันนี้ใครสนใจออกรถกับ TNR Harley Davidson พิษณุโลกนะก็จะมี เบอร์โทรด้านล่างนะก็จะมีเซลป้อกับน้องออมเขาคอยให้บริการนะครับแล้ววันนี้ก็เอารถมาโชว์กี่รุ่นครับเนี่ย
ครับวันนี้มาโชว์3รุ่นนะครับ ก็จะมี Nightster ครับผม
3 รุ่น
975 ครับแล้วก็
Nightster
Street Glide ครับ
Street Glide
แล้วก็รถคิงครับ
แล้วก็รถคิงโอ้เอามาครบทุก segment เลยนะใครสนใจก็ลองมาดูคันจริงมาคร่อมได้ในงานนะครับหรือถ้ามาคร่อมในงานไม่ได้ไปดูที่โชว์รูมนะโชว์รูมอยู่ติดกับบิ๊กซีพิษณุโลกครับโอเคครับขอบคุณเซลปอมากนะครับนี่นะครับก็เป็นห้องน้ำ ขององค์การส่วนบริหารจังหวัดพิษณุโลกมาให้บริการด้วยนะ งานนี้งานใหญ่นะแต่ไม่ได้จัดในอำเภอเมืองแค่นั้นเอง ตอนนี้เรามาอยู่กับเวสป้าโชคชัยมอเตอร์พิษณุโลกนะครับ วันนี้มาทั้งเวสป้าเนาะแล้วก็มาทั้งขับเฮาส์เลยนะ นี่ครับ สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ในส่วนของเวสป้าโชคชัยมอเตอร์อิงเองค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของงานการตลาดนะคะ วันนี้ก็เอาเวสป้ามาโชว์ด้วยนะคะ รวมถึงขับเฮาส์และบิ๊กวิงใช่ค่ะ
สวยๆเลยนะเนี่ยสวยๆเลย
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เป็น S125 สีเขียวมาพร้อมอะไหล่แต่งของบัมเชคเกอร์นั่นเองนะคะ
โอ้สวยนะ
มาพร้อมตะแกรงหลังแล้วก็ในส่วนของชิวหน้าด้วยค่ะ
มันเป็นแนว touring ใช่ไหมครับเนี่ยมีชิลกับ
ใช่ค่ะเป็นแนว touring ตะแกรงหลังค่ะใช่
ตะแกรงหลังโอ้แล้วเบาะสวยจัง
ใช่เบาะตัวนี้ก็จะสีเดียวกับสติกเกอร์
สวยเบาะสวย
ใช่แล้วค่ะ ก็จะเป็น U-box ใช่ใต้เบาะจะใหญ่
ปลายเบาะก็ใหญ่นะโอ้อันนี้คือรุ่นใหม่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
โอ้เขาทำสีสวยนะตรงเก๊ะเขาก็ทำเป็นสีเดียวกับเบาะด้วยอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ รวมถึงสติกเกอร์ด้านข้างด้วย
หน้าปัดก็สวย
ใช่
โอ้น่าสนใจมากเลย อันนี้ใครสนใจก็ดูได้ที่โชคชัยมอเตอร์นะครับ
ใช่ค่ะ เวสป้าโชคชัยมอเตอร์พิษณุโลกของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของจังหวัดพิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร แล้วก็แม่สอด
ก็ของพิษณุโลกอยู่ที่บริเวณแยกบ้านคลองนะครับผมเคยเข้าไปถ่ายแล้วโอ้อันนี้เป็น HRC ด้วยเหรออ๋
HRC ค่ะ นี่ก็
ออันนี้ก็
เป็นไอเดียแต่งรถค่ะ น้องๆในกลุ่มก็เอารถมาโชว์ด้วย
ใช่ใช่ใช่เนี่ยมีของแต่งเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยงามนะครับมีกระจกปลายแฮนด์ด้วย
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูคลับเฮาส์กันก่อนนะเอารถมาโชว์โอ้เอามังกี้มาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ วันนี้มีคลับเฮาส์ค่ะ
แล้วก็แดก
สุดหล่อของเรา
ตัวชูโรงเลยนะเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเซลล์ท็อปนะครับผมเซลล์ท็อป
คุณพี่ชื่ออะไรครับ เซลท็อปนะ
ขับเฮาส์พิษณุโลก
ขับเฮาส์พิษณุโลกนะครับอยู่ที่ไหนนะครับขับเฮาส์พิษณุโลก
ครับผม อยู่เส้น เรือนแพติดกับเรือนแพเลยมานิดนึงตรงเซเว่นเลยครับติดกับเซเว่นเลย
อ๋อติดกับเซเว่นเลยนะ
ใช่ครับผมอยู่กับ
โอเคครับ
Honda Big Wing เลยครับผม
อ๋ออยู่ติดกับบิ๊กวิงพิษณุโลกเลยนะ
ใช่ครับ
วันนี้เอารุ่นอะไรมาโชว์บ้างครับเนี่ย
ก็จะมี มังกี้125ครับ
พระเอกของเรานะ
ใช่ครับมังกี้เลย
โอ้สวยจัง
ตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตครับ มีรุ่นเดียวที่เป็น5เกียร์แล้วก็มีคาร์ดครับ
สวยมากเลยเนาะโครเมียมเงาวับเลยอ่ะแล้วก็มีของแต่งติดมาด้วยนะใครสนใจไปดูตัวจริงนะครับไปดูได้ที่ขับเฮาส์พิษณุโลกเลยแล้วก็นี้อันนี้จะเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้จะเป็น Honda d a c ครับ d a c 125ครับ
Honda Dax นะ อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้จะมีแค่4เกียร์ครับผม
อ๋อตัวนี้ดูมินิกว่าเนาะ
ใช่ครับมีแค่ 4เกียร์
โอ้ แต่ท่อพาดข้างยกขึ้นสูงมาก <laughs> ใช่ใช่ใช่สวยมากสวยมาก
ท่อยกขึ้นสูงเหมือนกันหมดเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็น
จะเป็นHonda C 125ครับ
425นะ
ครับผม
สวยมากๆเลย
อันนี้มีการแต่งมาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็ขับเฮาส์พิษณุโลกเนี่ยเขาก็มีบริการช็อปแล้วก็ส่งไฟแนนซ์ทำไฟแนนซ์นอกสถานที่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เดี๋ยวใครสนใจนะครับขับเฮาส์พิษณุโลกนะเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้ในคลิปเลยนะครับแล้วก็เวสป้าโชคชัยมอเตอร์ก็เบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้ในคลิปนะครับอันนี้ก็มาร่วมงาน ชิวๆกันวันนี้ด้วยนะ นี่ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้อันนี้ก็จะเป็นบูธของ Royal Enfield แล้วก็ Royal Alloy นะครับก็มาเปิดในงาน foodfin ด้วยนะครับพอดีตอนนี้น้องๆเขาไปไหนไม่รู้ <laughs> น่าจะไปทำธุระกันน่าจะไปเข้าห้องน้ำกันเนาะแล้วก็ดูแล้วก็เอาของมาโชว์เต็มที่เลยนะแล้วก็เอา Royal Alloy มาด้วยนะแล้วก็ Royal Enfield เนาะแล้วก็เอารุ่นใหม่มาด้วยนะเจ้า Guerrilla 450 นะโมเดลใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวสีนี้ขายดีมากเลยนะครับ สีเหลืองดำวัยรุ่นมากแล้วก็ เอาเจ้า Super Meteor 650 มาโชว์ด้วยนี่ตัวนี้เป็นคันที่เราขี่เลยนะ เอามาโชว์กันเต็มที่เลยเป็นสไตล์ cruiser นี่แล้วก็โมเดลใหม่ล่าสุดอีกคันหนึ่งที่เปิดตัวแทบจะคู่กับเจ้า Gorilla 450 เลยนะคือ Shotgun 650 ครับอันนี้คือผมได้ทำคลิปรีวิวแล้วทดลองขี่ไปแล้วนะไปดูที่ช่องซิ่งกับชายได้ครับ เนี่ยโมเดลใหม่แล้วก็โชว์รูมเนี้ยเขาขาย Royal Alloy ด้วยนะ Royal Alloy เนี่ยเขาเป็นรถ แบรนด์ของอิตาลีอีกแบรนด์หนึ่งนะเป็นแบรนด์ยุโรปสมัยก่อนเนี่ยแบรนด์มอเตอร์ไซค์อิตาลีเนี่ยเขาจะแตกกันออกมาเยอะมีเวสป้าแลมเบต้าใช่ไหมแล้วก็ Royal Alloy นี่แหละที่แตกกันออกมาจากทีมโรงงานเดียวกัน ตอนนี้คือเขามีขายในไทยด้วยนะแล้วโชว์รูมเนี้ยเขาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับตอนนี้คันนี้เป็นรุ่นใหม่นะที่เพิ่งเปิดตัวก็เอามาโชว์ด้วย คันนี้เพิ่งเปิดตัวเมื่องาน Motor Expo ปลายปีที่แล้วที่ผ่านมานะสวยสวยแล้วรถเขาแบบว่าเป็นมิตรมากแล้วดีไซน์อ่ะเขาเป็น European design นะจะสังเกตว่าดีไซน์เขาอ่ะจะไม่ออกแนวเป็นแบบอิตาลีจัด นี่ดู emblem ด้านหน้าเขา emblem เขาน่ารักไม่เหมือนใครนะนี่แล้วก็ เน็กไทของเขาก็จะเป็นลายแบบนี้เขาจะเน้นงานโครเมียมก็จะมีทั้งความคลาสสิกแล้วก็ความ modern อยู่ในตัวระบบขับขี่ภายในจอก็เป็นจอสีหมดแล้วนะ เป็นจอสีหมดแล้วสวยสวยสวยมากๆเลย <laughs> นี่เขาก็มาเปิดบูธในงานด้วยนะเดี๋ยวใครสนใจรถ Royal Enfield กับ Royal Alloy ก็โทรไปที่เบอร์ที่ผมขึ้นไปให้ในคลิปได้เลยนะครับ นี่ครับเรามาลองขี่เจ้า Honda Dash กันดูนะครับตอนนี้งานบรรยากาศเริ่มคึกคักแล้วตอนแรกว่าจะไม่ขี่นะแต่พอดีคุณเชอรี่เขาอยากซ้อนแล้วก็ขี่ชมบรรยากาศภายในงานด้วยนะบ่าเดี๋ยวเราไปขี่รถเล่นกันนะครับ โอ้โหรถเล็กมาก <laughs> อันนี้คือรถแฟชั่นแท้ๆเลย <laughs> อุ้ยระวังระวัง นี่บรรยากาศรอบๆงานนะครับคุณเชอรี่เสยต้นไม้ไปแล้วระวังรถสวน <laughs> ระวังรถสวน โอ้โห อ้าว ใช่
อ้าว ออกนอกงานกลับไปเข้าไปในงาน
นี่ไงก็เข้าทางนี้ได้แหม
เฮ้ยตรงนี้สวยตรงนี้สวย
สวยก็เลยขับวนมาตรงนี้ไง
ระวังระวังหินกรวดทั้งนั้นเลย
พ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทุ่งปอเทืองนะครับแล้วก็ฉากหลังเป็นเขาหินปูนนะ อันนี้ก็ขี่ระวังหน่อยเพราะว่า <laughs> หินกรวดหมดเลย <laughs> แต่ว่ารถเขาต่ำครับแดกแล้วก็เบาแหละเนาะเขาเป็นจัดว่าเป็น mini bike นะจริงๆก็คือเป็น fashion bike ด้วยนั่นแหละ มี4เกียร์นะครับขี่สบายๆแต่แรงบิดดีนะ <laughs> โอ้บรรยากาศดีๆ ตอนนี้พระอาทิตย์ลงแล้วนะทุกคน เริ่มเย็นขึ้นมาเลยครับพอพระอาทิตย์ปุ๊บลงไปหลังภูเขา โอ้ทุ่งปอเทืองสวยอ่ะโอ้โห บรรยากาศดีบรรยากาศดี ต้องขอบคุณขับเฮาส์พิษณุโลกมากนะครับที่ให้เรายืม แดก125มาขับขี่เล่นภายในงานนะ เดี๋ยวเราวนไปคืนเขาก่อนเดี๋ยวเราจะขับไปที่หน้างาน
ที่จุดลงทะเบียนนะคะ
เดี๋ยวเรากลับเข้างานกันก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นซุ้มประตูหน้าทางเข้านะ ยี่ขี่เหินขึ้นมาเสียดายไม่ได้กดถ่ายไว้ <laughs> รถมันเล็กครับ นี่นะครับทุกคนตอนนี้ทุกคนก็มามุงบอลลูนกันแล้วนะถ่ายรูปกันแล้ว ยกกล้องกันหมดเลยบอลลูนก็ทยอยลอยขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวพอตกค่ำนะต้องสวยแน่ๆเลยครับ แล้วก็ฉากหลังเนี่ยเป็นภูเขาหินปูนนะ แม่มันมีหลายรูปนะมีตัวการ์ตูนด้วย เดี๋ยวไปถ่ายกันไปถ่ายกันโอ้ยสวยสวยสวย บรรยากาศดีดีพระอาทิตย์ลงแล้ว ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อฝากติดตามรับชมด้วยนะครับแล้วก็ฝากบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกนะเนินมะปรางบ้านมุงครับ มีอีเวนต์ลงหลากหลายมากๆเลยนะแล้วก็มาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะครับสวัสดีครับ